มันจะอัพอะไรอ่ะ อัพ magic เหรอ แบบสองไอ้เอา stat ดิก็เชียเลย
<laughs>
เอาแบบสักหน่อยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวนี้อัพเซ้งก่อน เดี๋ยวค่อยไปอัพอย่างอื่นทีหลัง
ไปไหนไปไหนไปซื้อของก่อนไหม
ไปบนดี
ว่าไปบนเลยเหรอ่ะเออ
ไปซื้อของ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 เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
อ้าวไปไม่ได้ด้วย
กลับกลับแบบไปได้ ไม่ได้มานานรู้สึกนายจะหลงหลงแล้วเพื่อน
หลงดิ
อันนี้สู้กับน้อนไหมเฮีย เออ
ไม่รู้
ใช่แล้ว
น่ารักสัตว์อ่ะ
<laughs> เฮียมีหมอบอยู่หนึ่งตัวแล้ว อืม นี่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 
ทำไมกูอัพ strength มา damage ยังแปดเหมือนเดิมวะ มันเพิ่มแล้ววะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งโอ้ตองตุงใหญ่
นี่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 แต่ยังเออ
ตาย
ฝนตกปะถ้าจำไม่ผิด frame drop
ตกดี
โอ้ยังยัง
ยังยังยังไม่ถึงแต่หญ้ายังสูงอ่ะ
จะ ผ่านเส้นเนี้ยอือหือ นี่ เอ้ยยังอยู่เหรอฮะ
ยังยังยัง
เออ เออสวย มาแล้ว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 
นี่ไง
ชาวล็อกอะ
มินิบอท
เดี๋ยวมาทำอะไรวะน่ะ มาเต้นไอ้เหี้ย
พีทีเรียกฝนเปล่าวะไอ้เหี้ย
เออกูเปิดก่อนได้เอ้ยไอ้เหี้ยเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบสัตว์ นี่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 เฮ้ย
เฮ้ยเป็นซันดาบของกูเหรอเมื่อกี้กูใส่กำลังใส่เวทเลย
ประชันสายฟ้าว่ะใช่ปะ
นี่ช็อตแม่ง
นี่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  ยังไม่ไทยเหรอเชี่ยโคตรถึกอะไอ้เหี้ย บอสไอ้
โอ้ยมันจะมาลุมกูทำซากไอ้สามตัวเว้ย
เพื่อนใจเย็นฮิวก่อนฮิวก่อน
โอ้ยโดนพายุ เดี๋ยวมันฮิวเองเพื่อน
เอ้ย นี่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  เฮ้ยเชี่ย กูหมอบ
เฮ้ยพายุมันจะปัดมาตังกูทำซากอะไรวะเฮ้ย
นี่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  เออ เฮ้ยเชี่ย
ไซยาฮิวอย่างเยอะเลย
โอ้ย
กูใช้
กูว่าบอสบอสนี้แม่งลองจากบอสน้ำแข็งเลยเฮีย
โอ้ยเฮ้ย
โคตรยาก
หืม
ว่าบอสเนี้ยลองจากบอสน้ำแข็งเลย
ไอ้อะ
อ่า ถ้า ความคิดเห็นกูนะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์นี่ไงเฮีย อุ้ย
โอ้ยเชี่ย แม่ง ไปสู้ตีบอสดีกว่าไหมเฮีย โอ้ย นี่นี่นี่
ลูกน้องมันเยอะจังวะหรือมันมาเรื่อย
ลูกน้องม มันไม่มีว่ะตายมันไม่รู้ว่ะกูมัว
ตายไอ้สัตว์ตายหาไปตัวนึงได้ไอ้เหี้ย
เออว่ะ หืมหืม ตายซะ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  ตายซะไอ้เหี้ย
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยลูกน้องมันอ๋อตายแล้วมาใหม่นิ่ม ต้องรีบกระทืบบอสเพื่อนโอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตีมันอยู่เนี่ย
โอ้ย ยิงธนูใส่กูยิงปลาใส่กู
โอ้ยเหี้ย โอ้ย โอ้โอ้ย เจอกูเฮ้ยเหี้ย
มันจะมาลุมฟันกูทำซากแล้วเฮ้ย
กวนตีนเหรอฮะฮะกวนตีนเหรอฮะฮะ กวนตีนเหรอฮะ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 จะตายแล้วเพื่อน
โอ้ย
ตายตายตายเอ้ยยังยังยัง
กูเนี่ยจะตาย
ตายแล้ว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 เออ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอาข้าวไปมึงอะ
จะตายแม่ซื้อมาไม่ถึงห้านาที
โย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 
เฮ้ย
โอ้เชย
โอ้เอ้า นี่ช็อตแม่งเลยไอ้เหี้ยจะตายสัส
นี่นี่นี่เนี่ย โอ้ย
อุ้ยชิ้นนี่มันฟาดหัวกูเว้ย
นี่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 
สเปาแคมป์กู เอ้ย
โอ้ยเหี้ย ไฟไฟหน่อยไหมไฟหน่อยไหมอ้ามาหมด
อย่าเรียกกูก็
ตายเพื่อนเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนมันมันกำคอกูมันกำคอกูเออ ตาย เหี้ย
โอ้ยกูตายเลย
มึงตายเออ
ตายดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย หึหึ
กูอัพแต่ strength มาไม่ได้อัพ defense มา
นี่นี่อ้าว
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
skill ไม่ทำงาน
ออกแต่ควัน
เออ
ตาย
หึหึหึตายยังหึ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  เออ เก่งใจไหมเพื่อน
เดี๋ยวต้องอัพต้องอัพต้องอัพไอ้ดิป้องกันบางอะไรไอ้เหี้ย
โอ้โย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  เฮ้ยกดผิด นี่ ตัวไล่เวทไอ้สัส กูโดดได้วะโดดไล่เวท
ช็อต
โอ้ทำไม่ได้เฮีย มึงโกง
มันมันต้องเป็นท่าปะ
เฮ้ยห่วย นี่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 สัตว์
ไอ้ห่าไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ราชาน้ำแข็ง โย่ ฮึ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  ไอ้
เอ้ยมึงดูไอ้เหี้ยตัวข้างหลังเราดิ
<laughs> เฮ้ยโย
อุ้ย
ค้างคาววะเดี๋ยวจะเจอบอสค้างคาวเปล่า
น่าจะใส่มินิบอทอะ
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
สลัมก่อนตีสลัมก่อน
โคตรเกลียดสลามเลยเหี้ย นี่ โย
โอ้ย
เออโยโยโย
โดนเกาหัวกูจะตาย เวลามันเกาหัวมันลดเลือดเรื่อยๆเลยเว้ย
หายใจไม่ออกไงเพื่อน ยังไม่แตกอีก แตก
ตาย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 
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วว่ะ
หน้าโคตรเหี้ยไอ้สัส เฮ้ยระวังระวังขี้นนะเพื่อน ลงมาแล้ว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 
เฮ้ยมันแหลม <laughs> ช็อตเลย
โอ้ยเชี่ยหกสิบหกกดแรง
แรงดี
อ่า
อ้าว อย่ามาเรียกกู
โอ้ยเหี้ยกูเผลอกดใช้อันนี้ไปแล้ววะ เฮ้ยเลียโดนกู นี่นี่
มันขี้น ตีขี้นได้ปะ
โอ้ย โดนกู
เฮ้ยขาวค้างมา
เฮ้ยอ้อยโดนโดนกัดโดนกัดโดนกัดไอ้เหี้ย อ่าโดนกัดหัว
โอ้ยโดนปิดตาย
โอ้ยโอ้ย
แหละ แหลบ
โอ้ยโคตรแรง จัสมี่ ยี่นี่
แหลบ
โอ้ยโดนกูอีกแล้ว เออ
เออแปดแล้วอ่ะ มีเวลห้าอยู่เลย
เฮ้ย อ้าสปาแคมกู เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยแบบสแปมกัดหัวกู
แหลบ
ตื่นมาไอ้สัตว์
โอ้ยขบหัวกู้
โอ ย เฮ้ยโดนกู
โอ้โห
กูไม่มียาแล้วเพื่อนกูไม่มียาแล้ว
ไม่ตายแล้ว
ออกไปจากหัวกูออกไปจากหัวกูออกไปจากหัวกู
ออกไปจากเพื่อนกู
โดนกัดอีกแล้ว
ตายตาย
เอออู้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 เหลือตัวน้อย
อู้อู้อู้
อยู่ไหน อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงคุยลืมไอ้เหี้ย
ยามหมดแล้วอ่ะ
โอ้ อืมอืมอืม เออยาหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อยา อ้าวไม่ได้ เอ พี เหรออ๋อไม่ขึ้นช้า
มั่วสัตว์อ่ะ
<laughs>
ไปเรื่อย อ้าว ระยากลัว เรายังไม่ได้ไปเก็บเข็มทิศเลยนะเพื่อน
อะไรนะ
เข็มทิศเราเรายังไม่ได้ไปเก็บเลยนะ
ไอ้ยเดี๋ยวใครไป
ในตอนซื้อยา
อย่า
อุ้ยปลดล็อกตั้มใหม่เลยว่ะตึง
ตึง โอ้ถึงตรงนี้แล้วเหรอเนี่ย เว้ย
เราจะใช้อาวุธอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวไปดูดิ
ไม่รู้อะ
เข็มติด เอาพึ่งพึ่ง
มึงโดนผึ้งต่อยแน่ ต่อยแบบจริงๆอ่ะไม่ได้ต่อยเล่นๆนะ
<laughs>
ตึง
อยากได้ดาบราชา
อุ้ยคนเลี้ยงผึ้ง
มีพวกแล้วเราโหดมากเลยเมื่อกี้นี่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 
จริงทหารราชาไง ดูดิคนเยอะ
ก็นั่งข้างบนเอง อ้าว ต้องนั่งอันนี้ด้วยอ่ะ เอ้า อ๋อเต็มเม็ดเต็มหน่วย Maximum Fire Power ด้วยโอ้โห
อะไรแอชิเมนต์เหรอ
ใช่
ตึง
โอ้โย
อุ้ย ไลท์เซอร์เว่ว่ะ
เออไลท์เซอร์วี่
เอ้ยมึงดูราชาแม่งใช้คาตาเพายิงดิ
โอ้ยเชย
อุ้ยซัดกูด้วย มีพวกกับเราโหดมาก
โอ้
โอ้ขอบคุณเลย
ขอปุช อืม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 
อือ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 
กลับมา
เฮ้ยไม่ตายด้วย
ไอ้ตื้อ
ตายเอ้าไม่ตายอีกเหรอ หนังมึงเหนียวจังวะ ลงเลยอ่ะ
อย่า โจ
อุ้ยโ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 ย
ตัวใหญ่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 ล้มล้มล้มเฮ้ย
เอ้ยมันจะกลับกับกูจ้ง
โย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 
ตาย
อืม
เงา
โอ้
ปึกบักไม่นะ
โอ้ยนะ <laughs> Help me
เหลือกันสองคนอีกแล้วอะไรวะ
<laughs>
อุ้ยเฮีย
เออ
ขอบคุณ
เฮ้ยตรงนี้มีให้ขุดด้วยมึงดูตรงรูดิ ตรงพว
เออว่ะ เดี๋ยวเราได้พวกเขากลับมาขุดแล้วกัน
เออถ้าไม่ลืมนะ
อืม โอ้ย
นี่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  อ้าว
อีกวยไป อุ้ยขอบบุยเลย
นี่นี่ ยัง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 
เสริม เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาเร็ว ลองให้เงี้ยๆเลย
งี้งี้เลยเฮ้ยเฮียอ้าว
โอ้ <laughs> อ้าวเปิดมามึงแตกเลย
กดตายใจเสย มันต้องลุกเอ้ยมันจิงปืน กูช็อตได้ปะ ไม่ได้เหรอ
ดูไม่เชียร์ดีอีดอ หยอกเล่นโอ้
เชี่ยแต่ตีบอลปกติเข้าสิบตีบางเงานี่เข้ากำหกสิบแปดอะ นี่ไงยังไง โดนย่ำโดนนี่
<laughs> ก็ เป็นบอลเลย
ไอ้จงกันไปจงกันมาไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โห
อ้าวโดนกูด้วย
อุ้ยเชี่ยโอ้ยตาย
เฮ้ยหมุนติ้วๆอ่ะ
สแปม
มันตกลุก
สแปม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 
สแปมมันสแปมสแปมตายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยตาย ไอ้เหี้ยเป็นบอลเลยไอ้สัตว์กิ้งไปกิ้งมาไอ้เหี้ย
กิ่งหลุนๆเลย
ไอ้เหี้ยมันไปขี้มาเหรอวะมึงดูในห้องน้ำดิเหี้ย
เออมันมีขี้ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยกิ่งหลุนๆเลย
อย่างกาวไอ้สัตว์
แล้วต้องไปตบอะไรก่อนอะ
เมียนไงเมียน
โจ้
จำได้กูต้องกัน
เดี๋ยวกูกันตรงนี้ จ้องจ้อง
มาแล้วยังอ่ะ
อย่าจ้องไปข้างหลังอะ เฮ้ยไอ้นี่มึงดูนกกูมีหู
การป้องกันที่หนาแน่นเออ
เฮ้ยเนี่ยนี่ใส่หัวไปเลย นี่ <laughs> นี่
อ้าว
ไอ้เหี้ยทำไมมันทำปากพังงาบพังงาบอย่างนั้นนะเจ้าหญิงอะ <laughs> ดูดิ
โอ้มีลุกขึ้นมาได้เลยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยอ้าว
เอ้ยเจ้าเมนเจ้าเมน
โอ้ยโย
โอ้ยบอม ไอเวนแม่งบอม โอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
อุ้ยสัตว์
เอ้า เดี๋ยวกูยิงธนูเองเพื่อน
ได้เลยเพื่อนกันกูด้วย หลังหลัง
นี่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  นี่นี่เอาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหฮิโหมาเชี่ย
โอ้ ยไอ้นี่ไม่ใช่
มันโห
โอ้โจ้
มันโหฮิโหมาเพื่อน
โอ้โหนี่หุ่นไง
โอ้ยมันพากูตกอีกแล้ว
ถอดได้ปะ
เพื่อนเพื่อนมามันมามามันโอ้มันไม่ปล่อยว่ะ นี่เน่ เฮ้ยไม่ตายกันล้างล้างโอ้ตะกี้เห็นมันซาดไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว นี่ปีด เชี่ยดำเยี่ยมเลย
เฮ้ยมาแล้วเชี่ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ถ้าเราทำ damage กับมันมันจะเป็นการ cancel การชาร์จมันเหรอเออนี่เชี่ยมัน cancel ชาร์จมันนี่หว่า
เพื่อนซาร์ด <laughs>
ตายอะไรเหี้ยเกิดใหม่เลยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยออกไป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 ไอ้นรก เออ อ้าวไอ้นรกบัง
เฮ้ย อืมอืมทันอยู่ทันอยู่
นี่โอ้เข้าสิบเอ็ดเลยว่ะ เฮ้ยเริ่มมาบังดิไอ้ตัวกี้กี้ไอ้ตัดเออ นี่นี่
เออ
เฮ้ย เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนเนี่ยเออ ถอยไปถอยไปถอยไป
นี่ก็เดี๋ยวกูกันอย่างนี้ไงเออกันอย่างนี้แล้วมึงยิงไฟไปจะได้แบบหลังๆหน่อย นี่ม
เฮ้ยโหฮิโห เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ซาเกียวหมด
เออเหมือนซาร์ดอีกแล้ว ไปตกไปเลย
ที่นี่มาแล้วฮะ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  เออ นี่นี่นี่ไล่ซาเกียวสวนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้างล้างล้าง
เฮ้ย เอ้ยว่าจะหันมาทำไมวะเฮ้ยไอตัวกิกกี้นี่จะมาทำสร้างอะไรวะ
โอ้ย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 
ตัวกิกกี้สัตว์อ้าวตก
เฮ้ยเฮ้ย เอาเข้าทีละสามโอ้
สัตว์ยิงของกู
โอ้โยโยโย
นี่ไงเหี้ย เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอหัวกล้วย
ซึ่ง นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้โย นี่นี่ นี่
หนูแต่ว่า <laughs> ต่อไปมันต่อไปมัน เดี๋ยวกูกันฮะเหมือนกันนะเลยยิงมันเลย
โอ้มันไม่ช้าแล้วเพื่อน นี่นี่อาซาเกียว
ไม่เป็นไรไม่ตายละ
ไอ้ ยะ
ตาย
โอ้เออ เอา
อุ้ย อุ้ย ตีมาเขาดอกกับแปดเองไงเหี้ยดาบเออพูดถึงดาบดาบเราไม่เป็นดาบกำๆอยู่เลยนิม
จริงดักดอก
พลิกสี่สิบห้าเลยว่ะเหี้ย
อืม
นี่ครบบุช โดนข้างเขาไอ้นิมขบเจนี่จะมาแย่งตังค์กูนะ เอ้ยตีเห็ดตัวนี้ได้ป่ะนิม
ได้ดี อีก
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อนเดี๋ยวโดนบางเงานั่นกำไป
มาด้วยความไว
เดี๋ยวเราไปเอาตังค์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 ก่อน
โอ้โหโย
เฮ้ย มวยยิงธนูเหรอไอ้สัตว์นะ
เฮ้ยเอ้ยนี่นี่ไอ้เหี้ย
แน่ โอ้กูจะตาย ยังไงเดี๋ยวออกไปซื้อยาก่อนไหมอะ เดี๋ยวไปซื้อยาก่อนไหม
อ่า ได้ดี
ตายตายตาย
นี่ อ้าวอ้าว บอสบอสบอส
ยังไอ้สัตว์ นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ซิลเลยใช่ไหมนี่ นี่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  เอ้ยทำไมรอบนี้เราไม่ได้ยังไม่ได้ lightsaber วะ
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอ้
โอ้ไม่มี lightsaber
ไม่ดอก โอ้ย
ตัวเหี้ยนี่เลยมาแล้วเหรอ น้องน้อยของซัน
นี่
ตายตาย เฮ้ย
โอนไงเลือดเสียไปเอาว่าเอาไปจับ
เฮ้ยมา เออแล้ว เออแล้วก็อ้าวดาบกูหายอ้าว
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าว อ้าวหาย
<laughs>
เอาไงอ่ะเออส่งตัวนี้ก็จะแพ้ว่ะยาไม่มีไอ้เหี้ย
ล็อกห้อง เจอกูเฮ้ยโย
เออ
เอา
วันฮิต
ไม่เป็นไรเพื่อนเอ้ย เหยียดมี กูจะชุบเพื่อนกูเฮ้ย
กูโดนวันฮิตเลยเพื่อน
เจอ มาเพื่อน เจ๊แม่
แตกเหี้ย